สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กินข้าวกับข้าวเช้านะคะ วันนี้ก็ประมาณ2 โมง 2 โมง 2 โมงกว่าๆแล้วนะคะ ก็ยายเล็กก็เพิ่งมาทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆได้อะไรทานข้าวกันคะ วันนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Hello, how are you? My name is ยายเล็ก คนบ้านนา please สวัสดีค่ะ ยายเล็กนะคะ ยายเล็กคนบ้านนานะคะ มา ทำกับข้าวนะคะ เพื่อนๆได้อะไรทานข้าวเช้ากันคะ สงสัย ก็ ไปทำงานทำการกันแล้วเนาะ วันนี้ฝนตกนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ ยายเล็ก
แกงขี้เหล็กจ้า
ยายเล็กก็เพิ่งทำกับข้าวนะคะ
แกงขี้เหล็กนะจ้า
คือเมื่อกี้ก็ มีผักมาขายก็ซื้อ ผักเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ผักเนี่ย ถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ถุงละ20 บาทเนาะ ถุงละ20 บาทนะคะ ถุงใหญ่ๆเนี่ย ถุงละ20 บาทค่ะ เนี่ยถุงใหญ่ๆนะคะ ถุง20 บาท 20 บาท แล้วก็ อันนี้เป็นกวางตุ้งคะน้านะคะ กวางตุ้งกับคะน้า นี่ ดูสิคะแตงกวา20 บาท เลอะเลยนะคะ ถั่ว ก็ซื้อถั่วแล้วก็กระเทียมนะคะ เนี่ยดูมะเขือเทศนะคะ20 บาทนะคะ นี่ รส ยายเล็กก็ ผัดคะน้าแล้วนะคะเมื่อกี้ ผัดคะน้าใส่หมูหน่อยๆเนาะ ใส่หมูหน่อย นะคะ แล้วก็ใส่ผักเนาะเน้นผักนะคะ ผักเยอะๆเนาะ ตำพริก แกงใส่นะคะ แล้วก็ จะใส่หมูต้มก่อนนะคะ ใส่หมูต้มก่อนค่ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรเนาะมีแต่หมูแล้วก็ หมูยอนะคะ หมูยอหมอยูค่ะ วันนี้ก็จะล้าง ทำความสะอาด ข้าวฟางเล่น ที่ วัน วันก่อนแฟนเขาก็จะมาล้างทีนึงแล้วนะคะ วันก่อนแฟนเขาก็มาล้างให้แล้วเนาะ ล้างข้างฝาข้างอะไรหมดเลยนะคะ เป็นคราบที่เราทำกับข้าวทุกวันทุกวันนะเนาะ มันเป็นคราบน้ำมันคราบมันๆเมื่อตอนที่ยายเล็กทำงานบ้านทำงานอยู่โลตัสอะเนาะ ยายเล็กก็ ทำกับเพื่อนๆอย่างนี้แหละนะคะ แต่ทำอยู่โลตัสอะเขาล้างอาทิตย์หนึ่งเขาจะล้างทีหนึ่งเนาะ เขาก็ล้างคราบน้ำมันอย่างนี้นะคะ อันนี้ขนาดเมื่อเดือนที่แล้วแฟนเขาก็ล้างนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ที่มารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะขอบคุณค่ะที่ชมให้กำลังใจนะ ช่วยกด Subscribe ให้ยายเล็กด้วยนะคะขอบคุณ วันนี้ยายเล็กทำงานบ้านจ้ะ ล้าง หน้าบ้านเนี่ย เลอะจังเลย ไอ ที่ทำกับข้าวเนาะมันรกเนาะ เราต้องล้างนะคะ ถ้าเราไม่ล้างใครจะมาล้างให้เราใช่ไหมคะพี่น้อง ล้างเช็ด เตาเช็ดอะไรหมดแล้วนะคะ มัน เวลา เราไอ้นี่น้ำมันน่ะเนาะมันก็ขยงนะคะพี่น้องแต่เราถ้าไม่ล้างออกอะเนาะ ดำปึ๊ดมันเป็นคราบน้ำมันนะคะ ในบ้านหน้าบ้านนอกบ้านเราก็ต้องทำเนาะ หมดแรง เริ่มหิวข้าวแล้วนะคะพี่น้องสายแล้วเนาะ ไม่ใช่สายธรรมดานะคะเที่ยงแล้วนะคะ
มีขวดเบียร์ไหม
เราไม่ได้กินเบียร์ นานแล้วค่ะ โอ้ยตายแล้ว คุณนะคะทุกคน เดี๋ยวไปพักไปทานข้าวก่อนเนาะ หมดแรง หมดแหงหมดแหงแล้วค่ะ